ไอ้โกงคน โกงคนสู้ เอา พ่อเรา
แอบแซงก่อนนี่
นำหน้าไปแล้วนำหน้าไปแล้ว
โอ้โหอาเฉิงเก่งจังเลย โอ้โห พูดพี่อ่ะพุ่นนะพุ่นสูงแต่เด้อสูงเจ้าตู
เอาตามแซงครับแซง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 โอ้ยแม่แม่
ยันว่าท่านว่าไงเดี๋ยวเพิ่งแม่บอก
แซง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  เอ้ย
ได้เวลานอนหรือยัง
พอแล้วนอนแล้ว
เอา เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่
มีโกงเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่ปะนอนปะ
เอาไปรอบรอบรอบ
โอ้ยจะโน่ยังไง โอ้เบ้นแน่นแต่ว่าเวลากระสีกนะแม่
ไปแล้วไปแล้ว แซงแล้วโอ้แซงได้ครับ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 โอ้โหแซงแล้ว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 โอ้ย พอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วเก็บรถทีนี้เก็บรถอาเฉิงเก็บรถ
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
พ่อแพ้แหละ
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว